เข้าสามตัวติดต่อกันหลายงวด จนทางระเบิดไปทั้งเมืองจากคนยอดสองพันกลายเป็นสองหมื่น
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์นะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เคยอาจารย์มาสามสิบปีที่แล้วลงหนังสือเลขท้าทายเต็มเป่าและนับช้ำเพชรเพชรแล้วก็ดัง แล้วก็มาหมุนโลกกลับอีกทีหนึ่งมามาคำนวณหวยก็เข้ามาตลอด แล้วตอนนี้ดังอยู่ในช่องน้องคำแล้วก็เลย อยากจะเผยแผ่แบ่งปันมาลงที่ช่องนิวพารวยถามได้เลยถามต่อไปเลยครับ
ครับ ครับครับก็คือที่มาที่ไปเป็นเลขคำนวณใช่ไหมครับอาจารย์
เลขคำนวณถูกมากกับผิด
โอ้ครับครับอืมยกยกตัวอย่างได้ไหมครับอาจารย์ว่าถูกปีหนึ่งถูกประมาณกี่งวดอย่างเงี้ยครับอาจารย์
เข้าเข้าสามหลอกอาจารย์หลอก FC ที่ช่องน้องกำที่ช่องนิวพารวยเพราะว่าหลักฐานมีอยู่เขาเรียกว่าสักขีภูโต เช็คกันเลย งวดงวดเข้าสามตัวติดต่อกันหลายงวด จนทำให้ระเบิดไปทั้งเมืองจากคนยอดสองพันกลายเป็นสองหมื่นเข้าสามตัวตกกงเข้าสองตัวนับไม่ถ้วน ถามว่าผิดไหม สิ่งทั้งหลายทั้งปวงสิ่งใดๆ ไม่คงชั่วนิรันดร์แต่เราถูกมากกับผิด
ครับ
ค่ะ
แล้วก็งวดที่แล้วก็วางช่องเซียนเซียนทั้งประเทศดับหกเม็ดเดียวอาจารย์ให้หกหนึ่งหกสองหกสามเราไปดูหลักฐานได้มันได้หกหนึ่งหกสามจริงหรือเปล่า เพราะทุกเพราะ FC ทุกคนก็มีหัวใจเหมือนกันมีตาหูจมูกลิ้นกายใจหลอกกันไม่ได้ แล้วมันก็มาจริง ๆ ตามนั้นอ่ะหวยไม่ได้ให้เยอะด้วย
ครับ
และเลขฝั่งลาวที่จะให้วันนี้เข้าไม่เข้าก็พิสูจน์กันเอง ว่ามันมันจะมีมันจะมีโชคลาภในความฝันหรือความตึงกันแน่ คนที่เป็นเซียนก็คงไม่ทำให้ FC ผิดหวังดอก
ครับ
อาจารย์ตัวเองคงไม่ทำให้ให้ตัวเองหน้าแตกดอก
ครับครับอาจารย์ขอขออนุญาตถามได้ไหมครับอาจารย์ว่าที่มาที่ไปเลขสูตรที่อาจารย์ทำขึ้นมาก็คือว่าคิดค้นขึ้นมาเองหรือว่าเรียนมาอีกทีครับอาจารย์
อ๋อคนคิดขึ้นมาเองเมื่อก่อนอาจารย์เป็นนักกรรมฐานไปอยู่กับหลวงปู่สิงห์พุทธาจารุในถ้ำผาป่อง แล้วภาวนาจนเกิดอุบายอุบายทางจิตขึ้นมา กรรมฐานที่ทำให้เกิดเกิดสิ่งต่างๆได้ แล้วแต่แล้วแต่และและแต่บารมีของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่เลขถูกมากกับผิดแน่นอน
ครับ
พูดง่ายๆทำหวยทำหวยชุดเดียวออกได้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคอยดูในตอนต่อไปนิวพารวย
โอ้
เพราะอาจารย์ก็หลอกนิวพารวยไม่ได้ เพราะนิวพารวยก็มีหัวใจเหมือนกัน ยังมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกัน
ครับ
ถามต่อได้เลยครับ ถามอะไรต่อ
ครับครับผมแสดงว่าเลขวิ่งอาจารย์นี่วิ่งถูกทั้งปีเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกมากกับผิดส่วนใหญ่จะเข้าคู่เงินด้วย
โอ้ครับครับผม
ววันนี้มันมีสองราวฝั่งโขง แต่หมอดูเลขเด็ดมีสี่บน เราเรามาดูกันซิว่า อันไหนหนอมันจะจะจริงกับกัน เราพิสูจน์กันได้สองทุ่มครึ่งเราก็ก็รู้กันแล้ว ว่าใครหนอจะจะเป็นผู้ผ่านโปรวันนี้
ครับครับผมก็คืออาจารย์จะเน้นไปทางเลขข้ามโขงใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
ข้ามโขงก็เข้าเข้าทุกวัน
โอ้แล้วก็รัฐบาลไทยนี่ก็คืออาจารย์จะคำนวณใกล้ๆวันออกใช่ไหมครับอาจารย์
นิวสั่งมาแล้วการจะเอาก่อนออกหนึ่งอาทิตย์หรือยังไงต้องสั่งมาก่อน
อืมครับครับผม
อ๋อค่ะก็เอาก่อนก็ดีนะคะอาจารย์เผื่อ FC จะได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ทันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะได้หนึ่งหนึ่งก่อนหนึ่งอาทิตย์อาจารย์จะให้แล้วกันจบ
ครับครับผมอืมก็
ค่ะ
อย่าอย่าเพิ่งเชื่อแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นความตามความเป็นจริงละกัน
คือ
จากช่องน้องมาสองพันคนตอนนี้ พอมาดูเลขดกลงปุ๊บหมื่นหมื่นหมื่นกว่าและสองหมื่นกว่า เราโทรคุยกับเขาได้เลย ว่าว่าว่าตอนนี้หมอดูเลขเด็ด เป็นพระเอกหรือหรือหรือเป็นผู้ร้ายในช่องเขา
ค่ะสำหรับรัฐบาลไทยก็เข้ามาตลอดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
อาจารย์ เข้าเข้าแล้วแล้วแล้วเราฝั่งโขงเวลาเข้าอ่ะ ส่วนใหญ่จะเข้าสามตัวตรงๆ แต่สองตัวนี่เข้าแน่
อ๋อค่ะแล้วอาจารย์มีสามตัวให้ไหมคะวันนี้
โหมันนี้มันมันมันเร่งเกินไปก็ก็เกิดความตื่นเต้นว่าจะลงน้องนิวพารวย ก็เลย ก็ก็เลยเอาว่ายังตื่นเวทีอยู่แล้วกันเอาเป็นว่าสองตัวมีเปอร์เซ็นต์เข้าสูง
ครับครับถ้างั้นวันนี้เราเอาเป็นสองตัวให้
ค่ะ
FC ไปลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูก่อนเนาะ
ใช่แล้วบอกบนบอกบนเป็นบนล่างเป็นล่างจบ
ครับครับแต่ว่า
เอาเอา
อันผมก็เชื่อนะครับว่า
เอา
FC ทางช่องนี้อาจจะชอบเลขข้ามโขงของอาจารย์เนาะ
ขอ FC บาง FC ของน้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 องนิวพารวยก็ต้องไปก็ต้องรู้จักหมอดูเลขเด็ด เพราะตอนนี้หมอดูเลขเด็ดมันมันมันดำกระหึ่มไปในโซเชียลหมดแล้ว
โอ้ครับโอ้แสดงว่าอาจารย์ก็มีชื่อเสียงเยอะอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
มีเยอะสิก็ดังอ่ะเอางี้ว่าดังในช่องก็ดังไม่ดังก็เพื่อหัดเอาเลขเลขลาวข้ามข้ามโขงอาจารย์ไปลงอ่ะ
ครับ
เพราะมันเข้ามาติดต่อกันแบบว่าไม่เข้ากู้เงินแล้วหวยอาจารย์ไม่ได้เยอะด้วย
อืม
จริง ๆ แล้วให้หวยชุดเดียวออกด้วย แต่วันนี้เราเราตั้งอยู่ในฟาร์มไม่ประมาทให้สี่ชุดล็อกออกเลย
อืม
ในเมื่อพ่อเจ็ดแปดชุดออกอาจารย์ก็ทำสี่ชุดให้ออกได้นึกออกยัง
ครับ
แต่เข้าทุกงวดมันก็ดังถูกไหมล่ะ
ครับ
เอาเริ่มต้นลงเลขเลยไหม
ครับผมอาจารย์ได้เลยครับมีตัวไหนบ้างครับอาจารย์
นี่เมื่อก่อนนี้มีแต่รักข้ามขอบฟ้าวันนี้มีมีเลขข้ามโขง
ครับ
บนสี่ตัวเดียว ข้ามโขงวันเนี้ย
ครับ
สี่สี่สี่ศูนย์สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดบน
ครับ
วงกลมที่สี่ศูนย์กับสี่ห้า
ครับ
ข้างล่างแปดแปดตัวเดียวเขาเรียกเลขข้ามโขงแปดตัวเดียวล่าง
ครับ
ค่ะ
แปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดห้าวงกลมที่แปดหนึ่งเม็ดเดียว
ครับ
ก็อยากอยากกระเป๋าตุงอยากมีใครอยากจะจนทุกคนก็อยากจะรวยขาดเงินมันดังขาดใจ อยากอยากได้เลขกระเป๋าตุงทั้งฮานและรัฐบาลฮานอยสามชุดออกทุกวัน ติดต่อที่ศูนย์เก้าแปดแปดหกศูนย์แปดแปดสี่หนึ่งผิดหวังหรือโพสเจอร์เราไม่ต้องคุยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมจะเป็นผู้เห็นเองว่ามันมาในความฝันหรือความจริงกันแน่
ค่ะ
ครับ
สำหรับแนวทางอาจารย์ต้องกลับไว้ด้วยไหมคะอาจารย์
มันก็ต้องกลับ
ค่ะ
ก็คือ
ก็ตอนนี้อ่ะพูดพูดจากอาจารย์หลอกดูไม่ได้เพราะตอนนี้หมอดูเลขเด็ดมันดังอยู่นึกออกยัง
ครับ
ค่ะ
พูดง่ายมันขายออกว่างั้นเนอะ
ครับก็คือ
อ่าพิสูจน์ดู
ครับก็คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ว่ากลับตัวไว้
มันมันไม่ปะปนกันไม่ปะปนกันและบอก FC ด้วยว่ารัฐบาลน่ะ รัฐบาลวันที่สิบเจ็ดมกราปีหกเก้าถ้าไม่เข้าก็ก็เรียกอาจารย์เรียกเรียกหมอดูเลขเด็ดว่าอาเจียนละกัน
โอ้ครับขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
ขนาดนั้นเลยเสียต้องเอาให้ออกไม่ได้ น้องนิวเราขึ้นเราเราขี่หลังเสือไปแล้วเรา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 จะตกตกหลังเสือไม่ได้ คือแลกตายกันไปเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวดูดิว่าอาจารย์อาอาจารย์กับอาจารย์กับกันที่มันเลขมาติดต่อกัน น้องนิวอ่ะเขาเรียกยอดยอดไลค์มันจะขึ้นเยอะแยะเลย
โอ้ครับสาธุครับอาจารย์
แต่แต่น้องนิวไม่ได้ไม่ได้ทำเหมือน
ครับครับผมแต่ว่าก็เอาอย่างนี้แหละครับผมก็ตั้งใจอยากจะแบ่งปันแนวทางให้ FC ครับอาจารย์
ว่ายังไงหมอหมอดูเลขเด็ด
ค่ะ
ได้มาลงช่องนิวนิวพารวยในเครือนิวพารวยงวดวันที่ห้ามกราคมปีหกเก้าลงเลขฝั่งโขงเลขบนสี่ตัวเดียว
ครับ
คู่ชุดมีสี่ศูนย์สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปด
ครับอาจารย์
ล่างฝั่งโขงมีแปดตัวเดียวแปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดห้ามาพิสูจน์แล้วกันว่าหมอดูเลขเด็ด จะทำให้ทำให้ท่านมีโชคในความฝันหรือความจริงกันแน่ ดังมาจากช่อง FC ทั้งหลายติดตามช่องนิวพารวยได้เลยติดต่ออาจารย์ขอขอดูขอเลขเด็ดกระเป๋าตุงน้องลุงน้องนิวพาพารวยลงตัวกับให้อาจารย์ด้วยนะ
ครับ ครับผมได้ครับ
ครับครับ
ครับ
อ๋อ
เขียนเบอร์ด้วยนะ
ครับผมโอเคครับ
ค่ะ
จะลงให้น้องนิวทุกงวดละกัน
เดี๋ยวลงให้
โอเคครับ ขอบคุณขอบ ขอให้น้องช่องน้องนิวปังๆละกันโอเคนะครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์คำนวณมากี่กี่ปีแล้วคะสำหรับสูตรนี้ที่มันเดินดีๆนี่ค่ะ
ครับ
ฟังนักคำนวณทั้งหลายฟังอาจารย์ด้วย คงเปลี่ยนแปลงไปตามสากลกฎเกณฑ์ สูตรสูตรสูตร สังขารร่างกาย อันนี้ก็มีวันแก่ชราสูตรเหมือนกัน เรารู้แล้วสูตรเราเป็นแก่ชราก็ก็ลบไม่ได้ต้องทำให้เป็นสูตรหนุ่มในตอนต่อไป เลขถึงจะเดินนึกออกอย่าง
ค่ะ
คนแก่ไปไปออกสมรภูมิจะแพ้หรือชนะล่ะเขาก็ต้องเอาคนวัยชะกันนั่นแหละ เราต้องทำสูตรให้วัยชะกันตลอดเวลาหลวงปู่มั่นบอกว่า เธอภาวนากรรมฐาน เธอไม่ภาวนาตลอดเธอไม่ภาวนาตลอดไป เธอจะมีมนต์ขลังเหรอนักมวยคนนั้น เป็นนักมวยแล้วไม่ซ้อมจะเป็นแชมป์ได้ไง ก็เป็นแชมป์ในความฝันนั่นเอง
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเอาไว้
ค่ะสำหรับเลขไทยนี่ประมาณวันที่สิบนี่ได้ไหมคะอาจารย์
นี่เอาไป
ของหมอรูหมอดูเลขเด็ดนะคะ แนวทางก็เข้ามาตลอดเลยนะคะ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับใครอยากได้เลขไทยก็เดี๋ยวจะตามให้นะคะ ให้กดติดตามทางช่องไว้ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ